สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาอยู่กับเกม KineMaster เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาดูนะครับว่า ไอ้ ข้อความเนี่ยที่เขา โพสต์ลงไปนะครับในกลุ่มหรือว่าในอะไรครับ เขาบอกที่บอกว่าฟรีความคิดเห็นนะครับ โอเคห้าครั้งนะครับ แล้วก็กดลิงก์เข้าไปว่าจะได้จริงนะครับผม มาลองดูกันเลยครับ โอเค กดเข้าไปนะครับ ว่ามันจะไล่จริงหรือเปล่าครับ หรือว่าเขาแค่โกหกเราครับ มาลองดูเลยครับ โอเค กดตามกันนะ ว่ามันจะไล่จริงหรือเปล่าครับ ก็เห็นแต่เขาทำบ่อยเหลือเกินครับ ผมก็ไม่ ไม่เคยได้ลอง กดเข้ามาดูสักครั้ง วันนี้ก็จะลองดูนะครับว่าจะไล่จริงหรือเปล่า เพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่รู้ว่าไล่หรือว่าไม่ไล่ก็เม้นบอกด้วยนะครับ เพราะว่า ผมทำหลายรอบแล้วครับ มัน ไม่เห็นมันไล่สักทีเลยครับ ก็ถึงได้อัดคลิปถามเพื่อนๆทุกคนเนี่ย ว่าเขาแค่ ต้องการให้เราเข้ามาแค่นี้หรือว่าอะไร เราก็ไม่ยังไม่รู้นะครับ โอเคมัน ให้กรอกนะครับ เดี๋ยวข้ามไปเลย โอเคนะครับ มาต่อนะครับ ตอนนี้เรากรอกเสร็จแล้วครับ เราก็ต้องกดยืนยันไปเลยครับ โอเคครับ ให้ยืนยันจังหวัดนะครับ เพื่ออะไร โอเคนะครับ ตอนนี้ผมอยู่นครปฐมนะครับ ก็จะใส่ไป ไหนว่านครปฐม หานครปฐมกันนะ เพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่เคยได้ทำก็บอกด้วยนะครับว่าได้จริงหรือเปล่า ผมก็สับสนเหลือเกินนะครับ เบอร์เนี่ยจำเป็นต้องใส่หรือเปล่าเนี่ย โอเคครับ มาถึงตอนนี้เนี่ย มันก็ ไม่ได้เลยนะครับ ผมทำหลายรอบแล้วครับ มา มาถึงตรงนี้แล้วไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรเลยกับสปินเลยนะครับ อ่า ทุกคนลองดูตอนแรกนะครับ ที่เราเข้ามาตอนแรกนะ เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ย เหมือนกับว่าเราจะไล่สปินเลยนะครับ เข้ามาแต่ เข้ามาจริงๆแล้วมันก็ให้เราไปกดรับ กดสมัครอะไรก็ไม่รู้นะครับ เพื่อนท่านไหนก็